มันไม่ใช่เลย คนทำคนอื่นให้เป็นคนสำคัญนี่ไม่สำคัญ มันไม่ใช่ มีหะดีษกุรอานการลุยบอกว่า มักลุก สัตว์ มดแมงปลา ก็เราก็เอาไปถูด้วยกับพวกเรา ท่านตรงนั้นชี้ให้รู้ว่าเรามันไม่ธรรมดา อย่าหยุด และก็สอนพลักดันคนด้วยความรัก ด้วยความห่วงใย อิคลาส ลิลลาฮิตะอาลา ถึงเจ้าของคืออัลลอฮฺตะอาลา เขาปล่อยให้เราอด ถึงแน่นอน ลูกๆ น้องๆ ไม่เราว่า ลูกๆ น้องๆ คงอีพบกันเลย เนียะมาตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ ปัญหามีอยู่ว่า ความรู้ก็คือเนียะมาต อะไรเนียะมาตตัวเองยกได้ แต่คนที่ฉลาดที่สุดคือ คนที่ใช้เนียะมาตให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ลิลลาฮิตะอาลา นั่นแหละคนฉลาด และเป็นคนสำคัญของอัลลอฮ์จริงๆ ได้ ซึ่งเราได้มายืนเข้ามาอยู่ตรงนี้ ปัดโลกนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะ บางคนก็รู้เลย บางคนก็ไม่รู้ที มาอยู่ตั้งแต่ 25 วันที่ 25 วันที่ 28 ตุลาคม 2512 เข้ามาอยู่แค่นี้ จบ ป.4 มาแต่บ้าน ไม่เกิดทีหลายคน เขาไม่เกิดทีหลายคน มาอยู่แค่นี้ ได้มาเรียนหนังสือกับโต๊ะครูยะโอ ไม่ถึง 2 ปี ถึงโตมากับโต๊ะครูเอ ครูเอกมา ทุกครูได้เรียน ถึงเที่ยงแล้วสร้างมา แค่ในปอนอมีโบเรียนครูหลายคน ถึงปะลงกับแปลหนังสือเขาได้มาอ่านกัน ก็เรียน ป.ช. ต่ำ เขาเรียน ป.ม. กันเราอ่านกัน